สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน หนุ่ม กรรชัย-มดดำเคยร่วมเฟรม CEO Forex-3D เมื่อ 13 ปีที่แล้วอย่างพีค ยังคงเป็นประเด็นที่ประชาชนให้ความสนใจกันทั่วประเทศเลยก็ว่าได้สำหรับคดี Forex 3D ที่มีคนดังหลายคนเข้ามาพัวพันเกี่ยวข้องซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีทางด้านของนางเอกสาวพิงกี้สาวิกาโดนจับไปแล้วและตอนนี้หลายๆคนก็กำลังจับตามองคู่รักคนดังอย่างดีเจแมนพัฒนพลและใบเตยสุธีวันหลังมีเอี่ยวเกี่ยวข้องหลายอย่างกับอภิรักษ์โกธิ CEO Forex 3D รวมถึงนักแสดงหนุ่มกระทิงขุนณรงค์และบอลกามันและเมื่อไม่นานมานี้ทางด้านเจ้าหน้าที่ DSI ได้เปิดเผยพบว่าดาราปอปาเชื่อมโยงคดี Forex 3D เนื่องจากมีหลักฐานที่จะเชื่อมโยงเส้นทางการเงินกับอภิรักษ์โกธิ CEO Forex 3D และหากรวบรวมหลักฐานได้แล้วจะออกมาเปิดเผยว่าดาราคนดังกล่าวคือใครล่าสุดทางด้านเพจ Drama-addict ก็ได้ออกมาเปิดเผยภาพ2คนดังหนุ่ม กรรชัย-มดดำคชาภาร่วมเฟรมอภิรักษ์โกธิเมื่อ 13 ปีที่แล้วโดยในสมัยนั้นทางด้านอภิรักษ์โกธิเพิ่งจะอายุได้เพียง 17 ปีเท่านั้นแต่ได้ทำศัลยกรรมใบหน้าไปแล้วถึง 17 ครั้งจนได้มาออกรายการบอกเล่า 90 โดยทางด้านเพจ Drama-addict ก็ได้โพสต์ภาพดังกล่าวพร้อมกับได้ระบุข้อความเอาไว้ว่าสมัยที่อภิรักษ์มันได้ออกทีวีเพราะเป็นข่าวเรื่องทำศัลยกรรมใบหน้า 17 ครั้งแหงอีกทั้งยังได้เผยบทสนทนาของหนุ่ม กรรชัยพร้อมข้อความเฮียหนุ่มผู้มาก่อนการปลอประเด็นเฮียแกเคยสัมภาษณ์ไออภิรักษ์ Forex 3D ออกรายการตั้งแต่ 13 ปีก่อนตอนมันเป็นข่าวเพราะทำศัลยกรรมใบหน้ารัวๆ 17 ครั้งท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ